はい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 。
ตายก็คงแตกทุกเม็ด โอเคก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมพี่ก๊อตนะครับมาอยู่ในวอซีเคนหมวยนั่นเองนะครับผมรายละเอียดเซิร์ฟต่างๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคครับมาดูที่ส่วนของโปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นแนวนี้ก็จะเป็นแนว ปืนกลบวก snipe แล้วครับผมแล้วก็มีมีดด้วยนะครับผมมีมีด300ด้วยนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เซต50ก็จะได้เป็นเซตเขียวนะครับ90ก็ตามนี้ตามรูปเลยนะครับผมก็ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ มาดูส่วนกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับผมกิจกรรม ฟาร์ม วาเลนไทน์นะครับผมให้พวกไม่มีเมียฟาร์มกันนะครับผม ก็เซต rare สุดก็ 9.3 ตัวยากตัวกลางตัวง่ายแล้วก็ 9.0 ปืน damage 40 มีด damage 600 แม็ก 500 นะครับผม ตามนี้เลยนะครับผมก็จุดจวดนัวๆเนียนๆนะครับนี่นะครับก็จะมีมีด 888 นะครับผมก็ต้องไปเก็บไฟฉายนะครับผม map ฟาร์ม นะครับผมเพื่อมาครับอันนี้นะครับจะกัดจำนวนนะครับผม5เล่มในเซิร์ฟส่วนมาดูกาชาใหม่นะครับผมก็จะเป็น 97 นะครับผม1เดียว1เซตในเซิร์ฟนะครับผมแล้วก็จะมี Gatling damage 65 นะครับผม1กระบอกในเซิร์ฟนั่นเองนะครับผม จะเป็นยังไงก็ไปดูกันในเซิร์ฟนะครับผมเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ดูนะครับว่าโปรโมชั่นใหม่เป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ ของฟาร์มเป็นยังไงนะครับผมไปดูกันเลยนะครับ นี่ไง ตัวละครดับมาทุกคนโอ้โห โอ้ยมี damage 400 drop เย็ดเค แดง500 นัดนะครับดับบอส พี่เดพันเก้า 8.8 เอาเรื่อง แตก แตก มา แตก น้อย อุ้ย คนเราไหวผิวนะคนนะ แตกทุกเม็ดเฮ้ยกดเราโหดนะเนี่ย ตายก็คงแตกเม็ด โอเคครับผมมาดูในส่วนของตัวละครเช่านะครับผมก็จะเริ่มต้นด้วยที่ราคา 5 ชั่วโมง 15 เครดิตครับตีไป 15 บาทนะครับผม ตัวที่แนะนำให้เช่านะครับผมแนะนำให้เช่าตัวนี้นะครับเพราะว่ามันถูกนะครับ 200 ชั่วโมง 20 เครดิตนะครับแต่มันจะได้ D8 ถึง10นะครับตัวอื่นมันจะ D10 ถึง10นะครับตัวที่โกงที่สุดนะครับก็จะเป็นตัวนี้เนาะ ก็ D10 ถึง10ตีแรง10นะครับผมก็ราคาจะตกอยู่ที่25เครดิต5ชั่วโมงนะครับเริ่มต้น50 บาท1วันเนาะส่วน100เครดิต72 200 300ชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะครับผมก็ เจอกันนะครับผมจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ด้านล่างนะครับผมใครที่โหลดมาก็ ขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับจะได้มีผู้เล่นจำนวนเยอะนะครับตอนนี้เวลาบ่าย 2เนาะคนก็ออน16คนนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับผม